ดูการเปลี่ยนแปลงของ TCAS นะครับที่หลักๆเลยของ หกสิบห้า ปีนี้คือไม่มีการใช้คะแนน โอ เน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกณฑ์ Admission สอง นะครับ เพราะ โอ เน็ต เนี่ยเป็นการวัดความรู้พื้นฐานนะครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาเนี่ยขอความร่วมมือมาตั้งแต่ปีที่แล้วละ แต่เป็นปีที่แล้วเนี่ยเราประกาศการคัดเลือกของ หกสิบสี่ ไปแล้วว่าเรามี Admission สอง ตอนนั้นจึงแก้ไขไม่ทัน ปีนี้เราก็เลยยกเลิกการใช้ โอ เน็ต ไปนะครับนะฮะ สนองความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็เลยยกเลิกการใช้ โอ เน็ต ในการคัดเลือกทุกรูปแบบของทุกสถาบันที่เข้าร่วมในระบบ TCAS แต่ถ้าน้องไปสมัครสถาบันอื่นที่ไม่ได้ร่วมในระบบ TCAS แล้วเขาต้องการคะแนน โอ เน็ต น้องก็ต้องไปสอบ โอ เน็ต นะครับ ปีนี้สสสยังจัดสอบให้ แต่ถ้าน้องบอกว่าไม่ละเราไม่ไปข้างนอกแหละแต่อยู่ในระบบ TCAS อย่างเดียวเลยนะครับ จะสถาบันไหนก็ได้อยู่อยู่ในระบบ TCAS น้องไม่จำเป็นต้องสอบ โอ เน็ต เขามีให้สอบก็เลือกเลยครับว่าจะสอบหรือไม่สอบ แต่ TCAS ไม่ใช้นะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งการยืนยันสิทธิ์ในระบบ ปีที่แล้วเนี่ยยืนยันสิทธิ์รอบหนึ่งรอบสองรอบสามปีนี้ยืนยันสิทธิ์รอบสี่ด้วยเพราะอะไร เพราะรอบเก็บตกรอบสี่เนี่ยน้องไปสมัครได้หลายที่ผ่านการคัดเลือกได้หลายแห่งนะครับ แต่มหาวิทยาลัยไม่รู้ว่าน้องต้องการเรียนกับเขาหรือไม่ มหาวิทยาลัยรู้ตอนเปิดเทอม และเขาก็จะว่างที่นั่งว่าง นะครับ เขาก็เลยบอกว่าปีนี้ประชุมกัน มหาวิทยาลัยก็เลยบอกว่าขอทำ Clearing House เถอะในรอบสี่ และขอทำสองครั้งสองช่วง ส่งมาช่วงแรกปุ๊บ <coughs> น้องไปสมัครหลายที่ติดหลายที่ ส่งชื่อเข้ามาปุ๊บ น้องก็เลือกไปที่เดียว มหาวิทยาลัยที่น้องไม่ได้เลือกเห็นเป็นที่ว่าง เขาก็จะไปดึงตัวสำรองที่สมัครไว้แล้ว หรือเขาเปิดรอบสมัครเพิ่ม น้องที่ยังไม่ติดยังไม่มีชื่อเรียนที่ไหนก็มาสมัคร แล้วผ่านการคัดเลือก มหาวิทยาลัยก็ส่งชื่อเข้าระบบ TCAS เคลียร์ครั้งที่สอง คนที่เคลียร์ครั้งที่หนึ่งแล้วก็จบเลย ไม่ต้องเข้าครั้งที่สองแล้ว คนที่ยังไม่มีที่เรียนก็มาเข้าครั้งที่สองของรอบสี่ แล้วก็เคลียร์ แล้วก็ปิดระบบ TCAS มหาวิทยาลัยที่ยังได้คนไม่เต็ม ในสาขาที่ยังไม่เต็ม สามารถเปิดรอบต่อๆไปได้อีกเลยนะครับ จนกว่าจะเปิดเรียน แต่ไม่ต้องส่งชื่อเข้ามาในระบบ TCAS แล้ว แต่มหาวิทยาลัยยังตรวจสอบความซ้ำซ้อนนะ น้องยืนยันสิทธิ์ในระบบไปแล้วหรือยัง ถ้ายืนยันสิทธิ์ไปแล้ว จะไม่สามารถผ่านการคัดเลือกได้ นะครับ และปีนี้ที่เปลี่ยนแปลงอีกคือสละสิทธิ์ จะลดจากเดิมสองวันเหลือเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ เพราะกระชับกระบวนการ เหลือเพียงหนึ่งวันจากสถิติที่ผ่านมา น้องส่วนใหญ่จะวางแผนมาดีเลยจะสละสิทธิ์วันแรก เที่ยงคืนเปิดระบบสละสิทธิ์น้องกดสละสิทธิ์ตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลย เยอะแยะเลยหลายคนเลยนะฮะ น้องตัดสินใจมาดีแล้วนะฮะ ดังนั้นวันที่สองจึงไม่ค่อยมีคนมาสละสิทธิ์ ปีนี้เราก็เลย ลดวันที่สองลงเหลือเพียงวันเดียวเท่านั้น และการสละสิทธิ์แพทย์ทันตเภสัชของมรัฐจะไม่สามารถไปสมัครสาขาเดิมไม่ว่ามใดของรัฐอีกในรอบต่อไปยกเว้นเป็นมเอกชนนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของ TCAS หกห้า นะครับ